มาผู้ชม นี่เสร็จมากินกันละ ปลาแซลมอน ต้มยำ กินข้าวกัน โอ้ย สหายสุรา โอ้โห นี่ไม่สะใจจะชัยมีน้ำจิ้มเลยเนี่ย จิ้มซีฟู้ด หลบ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  ไม่ต้องรอเปิดเผยไปเลย นี่ มันต้องมี แบบนี้มันต้องมี เลื่อนใจเลย โอ้โห เดี๋ยวซดน้ำก่อน สะใจมาก อืม อร่อยมาก เป็นครั้งแรกนะที่ตาชัยทำต้มยำปลาแซลมอน เคยต้มแต่ปลากระพงปลาเก๋า ปลาช่อนส่วนใหญ่เป็นปลาช่อนนาที่จะใช้ทำอ่ะ วันนี้ไปเจอก็โอ้โห เลยจัดมาเลยเนี่ย อืม อร่อยมากเลย ไม่ต้องไปต้มนานต้มปรุงน้ำให้ ให้ดี ให้ได้ที่แล้วใส่ปลาไปเพราะปลาแซลมอนมัน สุกง่ายไง เนี่ยกระดงกระดูกร่อนหมดเลยเนี่ย ถ้าใครจับกันไปเนี่ยกระดูกร่อนเลย สะใจเลย ตาชัยกินอาหารรสจัด อาหารภาคกลางนี่แหละ รสจัด แซ่บเผ็ดร้อนแรง เหงื่อแตกเลย พลาดไม่ได้เลย ต้มแบบเนี้ย โอ้โห จัดหางไม่หน่อย ชื่นใจพี่น้องเอ้ย ใครอยากกินไปซื้อแม่ตามห้างอะมี เยอะแยะ นี่จะใช้ไปแมคโครไง อยากกินนั่นแหละจึงเลยไปแมคโคร แต่แรกจะใช้ไปแปดริ้วไง โอ้โห กินได้ ไม่มีคาวเลยนะ สักนิดเดียว จิ้มซีฟู้ดอีกหน่อยนะ อือ ถูกปากเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีคาวไม่มี แบบ มันกินแบบอร่อยมัน โอ้โห วันนี้ตาชัยมีหนวด สะใจมาก กับต้มยัำหัวปลาแซลมอน อร่อยมาก มันมันไง แล้วมันไม่มีคาวมันไม่มีคาวโอ้โห กินได้ตั้งเด็กเลย สหายตัวสุราทั้งหลายเนี่ยลองไปเอาไปทำกินเนี่ย โอ้โห น้ำเนี่ย โล่งแล้วพี่น้องนะ ชื่นใจเลย น้ำต้มยำเนี่ยแหละ ใช้ใส่มะขามเปียกด้วยน้ำมะนาวด้วย แล้วพริกเนี่ย ก่อนตั้งเตาอ่ะตาชัยตั้งกระทะให้ร้อนตั้งหม้อให้ร้อนใส่น้ำมันไปนิดนึงแล้วพริกป่นใส่ลงไปผัดมันหอม แล้วใส่น้ำลงไป พอเดือดแล้วก็เอาเครื่องต้มยำทั้งหลายเนี่ยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะใส่เข้าไป แล้วก็ปรุงรสให้ได้ที่เลย ปรุงรสให้จัดๆไว้เลยแล้วก็ใส่แซลมอนลงไป แล้วปลาแซลมอนเนี่ยมันสุกไว พอโดนน้ำมันก็สุกแล้วไง อือหือ อร่อยมาก ครั้งแรก เคยกินแต่ปลานาช่อนนาไง แซลมอนต้มยำเนี่ยยัง ครั้งแรกเลย ติดใจแล้วคราวนี้ต้องเอาใหม่แล้วไปเจอต้องรีบซื้อเลย โอ้โหเนี่ย แต่ชายรู้ต้มยำ แช่ช่องฟิตไว้เลยเป็นวุ้นเลย โอ้โห อร่อยมากคุณผู้ชมนะ ไปทำกันดูเนี่ย ทำแบบ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นเลย ต้มยำรสให้จัดเอาไว้ อืม โอ้ อร่อยจริงๆ ที่ว่าแน่ๆคือไม่มีคาวไง เนี่ยตาชัยจุ่มไปแป๊บเดียวเนี่ยกระดูกกระเดิกร่อนมาเลยเนี่ย โอ้โห พี่น้อง